ตอนที่ 969 เป็นเพราะเมื่อจ้องมองไปยังดวงตาของหลินเทียนแล้ว มันได้แต่ผวาไป เพราะมันให้ความรู้สึกที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก เย่ตงที่อยู่ห่างออกไปเอง ก็มองเห็นดวงตาของหลินเทียนได้อย่างชัดเจน จึงได้ส่งเสียงออกมาว่า ดวงตาของท่านอาจารย์ทำไมจึงได้มีวงแหวนเล็กๆอยู่เต็มไปหมด สายลมอ่อนๆได้พัดผ่านเข้ามา พาเศษดินและเศษทรายออกไป หลินเทียนได้หันมองออกไปรอบทิศทาง ด้วยสายตาที่รู้สึกเหมือนกับว่า โลกใบนี้มันคมชัดมากยิ่งขึ้น พืชพันธุ์ทั้งหลายเองก็ดูเขียวชอุ่ม หมู่เมฆก็ดูสดใส ถึงขั้นที่มองเห็นได้แม้กระทั่ง กระแสสายลมที่พัดผ่านไปได้อย่างชัดเจน เขาได้หันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข และดวงตาที่เต็มไปด้วยตาประทับมังกรมากมาย นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป ก่อนที่มันจะตระหนักได้ถึงบางสิ่ง นี่คือเนตรแห่งสัจธรรมงั้นหรือ นี่เจ้าสำเร็จมาแล้วงั้นหรือ มันได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ใช่ นี่แหละคือเนตรแห่งสัจธรรม หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่ระดับพลังที่เขาสะกดเอาไว้จะถูกคลายออก และทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง พร้อมทั้งพูดต่อว่า แต่ก็ทำได้เพียงแค่การสร้างมันขึ้นมาเท่านั้น แต่ยังห่างชั้นกับคำว่าเชี่ยวชาญอยู่ไกลนัก นี่มันเป็นแค่ก้าวแรกอย่างนั้นหรือ นี่จึงทำให้ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุยิ่งเบิกกว้างขึ้นกว่าเก่า เพราะมันสัมผัสได้ถึงความร้ายกาจจากดวงตาคู่นี้ ทว่ากลับเป็นเพียงขั้นต้นเท่านั้นงั้นหรือ ใช่แล้ว หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา ดวงตาของเขาถูกลายล้อมไปด้วยตาประทับมังกรมากมาย ให้ความรู้สึกที่น่าหลงใหลอย่างมาก ก่อนที่เขาจะหลับตาลง และลืมตากลับขึ้นมาอีกครั้ง โดยที่ไม่ปรากฏวงแหวนตาประทับมังกรในดวงตาของเขาอีก วงแหวนพวกนั้นมันหายไปแล้ว จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อ โดยสีหน้าที่เปลี่ยนไปว่า นี่มันสามารถปิดเปิดการใช้งานได้ด้วยงั้นหรือ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา และตอบกลับไปว่า หากว่าไม่ต้องการเปิดใช้งานมัน ก็สามารถปิดการทำงานของมันได้ และกลายเป็นดวงตาปกติ ท่านอาจารย์ เย่ตงได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งรีบวิ่งเข้ามาเกาะขาของเขาเอาไว้ ผางจ้องมองไปยังดวงตาของเขา ท่านอาจารย์ ดวงตาของท่านน่าหลงใหลจริงๆ ดวงตาของเจ้าหนูน้อยได้เปล่งประกายออกมา เพราะว่าเขายังเด็กและไม่มีประสบการณ์ จึงไม่สามารถตระหนักได้ถึงพลังอำนาจของเนตรแห่งสัจธรรมนี้ หลินเทียนได้ตียิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะลูบศีรษะของเด็กน้อยผู้นี้ และเอ่ยออกมาว่า ไปจากที่นี่กันเถอะ เขาได้หันมองออกไปและพูดกับจระเข้เบญจธาตุมันเป็นเพราะว่าการต่อสู้ของเขาและจระเข้เบญจธาตุได้ทำลายพื้นที่โดยรอบไปทั้งหมด จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป ยังไงก็ได้จระเข้เบญจธาตุได้ตอบกลับไป หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาพร้อมทั้งจูงมือของเย่ตงเดินออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เดินออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ พักสักหน่อยดีกว่า หลินเทียนได้พูดออกมา มันเป็นเพราะช่วงหลายเดือนมานี้ เย่ตงก็ได้ฝึกฝนอย่างตั้งใจ จนทำให้เขาตัดผ่านเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่3ไปได้แล้ว และทำให้เขาคิดเรื่องการพักผ่อน ซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นการเดินออกไปท่องเที่ยว และชมทิวทัศน์ แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง นี่จึงทำให้เขาเดินจูงมือของเจ้าหนูเย่ตงเดินออกไปเที่ยวเล่นเป็นเวลากว่า3วันเต็มอย่างรวดเร็ว เจ้าหนูเย่ตงได้เด็ดเอาหญ้าสีเขียวขึ้นมาจากพื้น พร้อมทั้งโยนเข้าใส่ปากและเคี้ยว และจากนั้นก็เด็ดขึ้นมาและส่งให้จระเข้กับหลินเทียน พร้อมกับพูดออกมาว่า ท่านอาจารย์ ท่านลุงจระเข้ เจ้าหนูน้อยอายุ5ขวบ ที่ปากกำลังเคี้ยวหญ้าสีเขียวอยู่ ให้ความรู้สึกน่ารักและน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้เผยรอยยิ้มออกมา พร้อมทั้งรับหญ้าจากมือของเจ้าหนู และโยนเข้าไปในปาก ด้วยท่าทางที่สบายอารมณ์เป็นอย่างมาก จระเข้เบญจธาตุได้แต่เสยะยิ้มออกมา พร้อมทั้งขวาหญ้าที่เจ้าหนูส่งให้เข้าใส่ปาก หลินเทียนยังคงเดินเคี้ยวหญ้านั้นไปเรื่อยๆ ด้วยผมยาวสลัวที่โบกสะบัดไปตามสายลม พักผ่อนอีกสักหน่อยละกัน แล้วค่อยตัดผ่านไปยังเขตแดนกึ่งปลุกพลัง เพื่อจะได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังในทีเดียว เขาได้คิดถึงเรื่องนี้อยู่ภายในใจ มันเป็นเพราะไม่นานมานี้ เขาเพิ่งได้รับยาทิพย์เทพแท้จริง และตราบเท่าที่เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนกึ่งปลุกพลังได้ ก็จะสามารถทำให้เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังได้อย่างแท้จริง โดยที่มันไม่ส่งผลข้างเคียงอะไรให้กับเขาแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเองก็มีปรากฏแสงอันเย็นเยือกได้พุ่งผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลูกศรสีดำเข้มได้พุ่งเข้ามาทางเขาด้วยความเร็วถึงขีดสุด มันเป็นจิตสังหารที่เข้มข้นและทรงพลังเป็นอย่างมาก นี่จึงทำให้สีหน้าของเขาพลันเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เป็นเพราะความเร็วของมันสูงเกินไป จึงทำให้แม้แต่ตัวของเขาเองก็ยังสัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิต เขารีบเบี่ยงตัวหลบและซัดฝ่ามือเข้าใส่ทางจระเข้เบญจธาตุเพื่อที่จะกระแทกจระเข้เบญจธาตุและเย่ตงให้ปลิวออกไปไกล ก่อนจะใช้มือนั้นคว้าจับลูกศรเอาไว้ ฟุบ ลูกศรได้พุ่งผ่านมือขวาของเขาและทะลวงหน้าอก จนทำให้มีเลือดสีแดงสดสาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ท่านอาจารย์ เย่ตงที่กระวนกระวายอย่างหนักก็ได้ส่งเสียงออกมา เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นอาจารย์ของตนได้รับบาดเจ็บและเกิดเป็นรูโหว่ที่กลางหน้าอกแบบนี้ การโจมตีสังหารยังคงถูกส่งออกมาเรื่อยๆ ด้วยความเร็วที่สูงถึงขีดสุด แถมยังพุ่งเป้ามาที่หน้าผากของเขาทำให้มิติโดยรอบถึงกับปีแตกออกจากกัน ลูกศรอันทรงพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าดอกแรกได้พุ่งเข้ามา และหากว่าปะทะเข้ากับหน้าผากของเขาแล้วล่ะก็ เขาก็คงจะสูญสิ้นไปแน่ๆ มันเป็นเพราะมันสามารถทำลายได้แม้กระทั่ง ดวงวิญญาณเทวะที่อยู่ในทะเลความรู้ของเขาได้ในเวลาเดียวกัน นี่จึงทำให้หลินเทียนถึงกับผงะไป และตระหนักได้ถึงความร้ายกาจของการโจมตีนี้ ว่ามันเรียกได้ว่าเป็นลูกศรแห่งความตายเลยก็ว่าได้ เขาไม่ได้เกรงกลัวอะไร จึงได้ระเบิดพลังของตนเพื่อใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์เพื่อเบี่ยงหลบออกไป ทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง ลูกศรได้เปลี่ยนทิศทาง เสมือนว่ามันมีสติปัญญาเป็นของตัวเอง พร้อมทั้งเข้าประชิดร่างของเขาอย่างรวดเร็ว ฟุบเลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่ลูกศรเหล่านี้ได้ทะลวงผ่านหน้าอกของเขาไป ท่านอาจารย์ เยตงได้ส่งเสียงออกมาโดยดวงตาที่เปียกไปด้วยน้ำตา ร่างกายของหลินเทียนได้ลอยเคว้งออกไปไกล ขณะที่อวัยวะภายในทั้งหมดได้แหลกสลายหายไป และส่งผลให้ความเจ็บปวดโลดแล่นไปทั่วร่างกายของเขา ลูกศรที่ฉีกอากาศออกมายังคงถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ลูกศรกว่า3ดอกยังคงพุ่งออกมาจากภูเขาที่อยู่ห่างออกไป ด้วยความเร็วที่สูงขึ้นกว่าเก่า และเข้าประชิดร่างของเขาอย่างฉับพลัน โดยที่มันพุ่งเป้ามาที่หน้าผาก หน้าท้อง และหัวใจ ซึ่งหากว่าโดนเข้าที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน มันบ่งบอกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นร้ายกาจขนาดไหน และอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปลุกพลัง แถมยังมีความสามารถในการลอบสังหาร เพราะมันไม่ได้เปิดโอกาสให้หลินเทียนได้ตั้งตัวเลยแม้แต่น้อย อีกสิ่งหนึ่งที่แน่ชัดก็คือ อีกฝ่ายมาเพื่อสังหารเขาอย่างแน่นอน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งกระพือปีก ส่งพลังสัจธรรมของมันออกไปทางหลินเทียน เส้นแสงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมาจากภูเขาที่อยู่ห่างออกไป ขณะที่ลูกศรได้พุ่งเป้าเข้าใส่ทางมัน และมันเป็นเวลาเดียวกันนี่เอง ที่ลูกศรสีดำอีกลูกได้ถูกปลดปล่อยออกมา แถมยังพุ่งเข้าใส่ทางเจ้าหนูเย่ตง นี่จึงทำให้สีหน้าของจระเข้เบญจธาตุได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งกัดฟันเอาไว้แน่น ก่อนที่จะกระโจนออกไปทางเย่ตง โดยที่มันไม่ได้สนใจลูกศรที่กำลังพุ่งเข้าหาตัวของมันเลย มันได้สำแดงทักษะอันทรงพลังของตัวเองออกมา ด้วยใบหน้าที่น่าเกลียดและกระวนกระวายเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่สามารถพุ่งออกไปรับลูกศรที่มีความเร็วสูง ที่กำลังพุ่งเข้าใส่ทางเย่ตงได้ทัน และยำเอ๋ย มันส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างบ้าคลั่ง และในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่หลินเทียนที่ซึ่งหน้าอกของเขาเกิดเป็นรูโหว่ได้ถูกลูกศรอีก3ดอกเข้าประชิดล่าง โดยที่ไม่สามารถเบี่ยงหลบออกไปได้ และต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่3ก็ต้องถึงการดับสูญลงอย่างแน่นอน ดวงตาของเขายังคงแสดงให้เห็นถึงความลึกล้ำ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นวงแหวนตาประทับมังกรขึ้นมาแทนที่ นี่จึงทำให้โลกใบนี้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น แถมยังสามารถมองเห็นเส้นทางการโจมตีทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทะลุปรุโปร่ง พุบ ชั่วพริบตานี้เอง มีเสียงพุ่งผ่านอากาศออกมา มันได้ถูกส่งออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่ร่างกายของเขาได้พุ่งออกไปทางเย่ตงและจระเข้เบญจธาตุ พลางใช้มือซ้ายและมือขวารับลูกศรสีดำทั้งสองเอาไว้ ก่อนที่เขาจะบดขยี้พวกมันจนแหลกสลายหายไป นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป เจ้าหนู มันเป็นเพราะว่าลูกศรสามดอกก่อนหน้านี้ ต่อให้เป็นเขตแดนปลุกพลังระดับที่3ก็ยังไม่มีทางเบี่ยงหลบออกไปได้ทัน ทว่าหลินเทียนกลับพุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วในพริบตา แถมยังรับเอาลูกศรทั้งหมดเอาไว้ได้อีก และในเวลาเดียวกันนี้เองที่มีเสียงอุทานออกมาด้วยความตกตะลึง ถูกส่งออกมาจากทางภูเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป และมันเป็นเวลาเดียวกันนี้เองที่จิตสังหารอันเข้มข้นได้ระเบิดออกมา เสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมา ขณะที่ลูกศร5ดอกที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้าง ได้ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมด พร้อมทั้งพุ่งเป้ามาที่จุดตายของหลินเทียน เจ้าหนูหลินระวังตัวด้วยล่ะ หากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ มันจะต้องเป็นคนของสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่ง ซึ่งมันร้ายกาจเป็นอย่างมากจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าเย็นชาออกมา ขณะที่ดวงตาสองข้างได้มองออกไปยังลูกศรทั้งหลายที่กำลังพุ่งเข้าใส่เขา ซึ่งเขาเองก็ตระหนักได้ถึงจุดอ่อนของมันอย่างชัดเจน จึงได้โบกมือขวาส่งคลื่นกระบี่สุคนสวรรค์ออกไป คลื่นกระบี่ทั้ง5เล่มอันทรงพลังได้ประสานเข้ากับความสามารถของเนตรแห่งสัจธรรม พวกมันได้พุ่งออกไปโจมตียังจุดอ่อนของลูกศรทั้ง5ดอกนี้ ระหว่างนี้เองเขาได้พูดขึ้นมาว่า สมาคมผู้ฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งมันคืออะไร จระเข้เบญจธาตุที่กำลังสบสายตาอยู่กับหลินเทียนเอง ก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า มันเป็นองค์กรนักฆ่าที่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่9และแข็งแกร่งยิ่งกว่าสมาคมวัดโบราณมากโขเลยล่ะ มันได้หันมาออกไปทางภูเขานั้น พร้อมกับพูดออกมาว่า เจ้านั่นมันยับยั้งกลิ่นอายของตัวเองเอาไว้ แถมแต่ละการโจมตีของมันยังอัดแน่นไปด้วยสัจธรรมแห่งการลอบสังหาร มันจะต้องเป็นคนของสมาคมนั้นไม่ผิดแน่ๆ แสดงว่าต้องมีคนยอมจ่ายเพื่อจ้างพวกมันมาลอบสังหารเจ้าอย่างแน่นอน